Mari-P Channel
เขาคนนั้นกับฉันเมื่อก่อนตอนที่ 22 เกมมันเริ่มขึ้นแล้ว ด้านมาริสา หนู หนูอย่าเพิ่งหนีพี่ได้ไหม คนที่เห็นแก่ตัวเดินตามฉันมาไม่หยุด เอาเงินไป2,000ปะ แล้วก็จบกันไปอ่ะ ฉันแม่งโคตรโกรธเลย ผิดพลาดครั้งเดียวคือบทเรียน ถ้าผิดอีกคือดักดานแล้วนะ ฉันเดินขึ้นชั้น2แล้วตรงเข้าห้อง พอจะเปิดประตูคนที่เดินตามมาก็เอาแขนมาขวางจนประตูหนีบแขนของเขาอย่างแรงเฮ้ยบ้าปะเนี่ย ไม่เจ็บหรือไงไม่ร้องสักแอะ ฟังพี่ก่อนได้ไหม ฟังอะไร เบาๆลูกนอนแล้ว เข้าไปคุยข้างใน ร่างของฉันถูกผลักให้เข้ามาในห้อง แล้วมีคนตัวใหญ่ที่ไม่ยอมใส่เสื้อผ้าตามเข้ามา แต่จะตามเข้ามาคุยอะไรเนี่ย จะคุยอะไร ไม่ว่าจะนานแค่ไหนพี่ก็แม่งไม่เคยเลิกเห็นแก่ตัวเลย เฮ้ย เคยคิดถึงอนาคตฉันบ้างไหม มันไม่ใช่ ไม่ต้องพูด พี่แม่ง เฮ้ย เสร็จข้างในฉันอีกแล้ว พี่คิดว่าฉันท้องขึ้นมาอีก ที่บ้านฉันจะเสียใจแค่ไหน โคตรเห็นแก่ตัวเลย เห็นแก่ตัวที่สุด ฉันถูกทำให้เงียบ ด้วยริมฝีปากของคนตรงหน้า อะไรอีกแล้ว เฮ้ย มือใหญ่สอดเข้าท้ายทอยเพื่อไม่ให้ฉันหนีได้อีก แต่พอฉันเริ่มจะนิ่งเขาก็คลายจูบออก ฟัง ฟังอะไรอะพอฉันอ้าปากจะเถียงริมฝีปากก็ประกบลงมาอีก แล้วก็คลายออกเมื่อฉันนิ่ง ฟังได้ยัง เธอนั่นแหละไม่ต้องพูด เธอไม่ท้องหรอก เพราะพี่มีลูกไม่ได้อีกแล้ว พี่มีได้แค่ของขวัญแค่คนเดียว พี่เป็นหมัน เข้าใจไหม พี่ถึงเสียเธอกับลูกไปไม่ได้ เพราะตอนนี้พี่รู้แล้วว่าต่อไปพี่ต้องทำงานและทำทุกอย่างเพื่อใคร เพื่อเธอเพื่อลูกไง แววตาที่จริงจังมันทำให้ฉันหยุดที่จะฟัง แม้เมื่อกี้จะโกรธ แต่พอโดนเขาพูดแบบนี้ มันก็โกรธไม่ลงอ่ะ พี่ทำเพื่อฉันอย่างนั้นเหรอ ใช่เหรอ หัวใจที่เงียบสงบมานาน มันกลับสั่นไหว เรียกร้องหาคนที่เคยทำมันเจ็บ ต่อจากนี้ไปอ่ะ ไม่ดื่มกับพี่อีกแล้วนะ ออกไปได้แล้วค่ะ ฉันจะนอนแล้ว เฮ้ย เมาแล้วเสียตัว2 รอบแล้วเนี่ย พี่ต้องห้ามเธอไปกินกับคนอื่นแล้วนะ คนอะไรเมาแล้วแรดชิบหาย มานี่เลย มากอดหน่อยได้ไหม อ้อมแขนใหญ่ดึงฉันเข้ามากอดเอาไว้แนบอก แม้ฉันจะต่อต้านเขาก็ยังโคตรจะพยายามเลย ฉันถูกคนที่ตัวใหญ่กว่า กดหัวแนบกับอกที่สั่นเหมือนกับจะระเบิดออก มากอดทำไมอะยังไม่หายโกรธหรอกนะ คืนนี้พี่นอนด้วยนะ เอาหมอนข้างกั้นแบบเดิมก็ได้ นะ พี่กลัวผีอะพี่ไม่กล้านอนคนเดียว พี่กลัวผีหลอกอะ เฮ้ยเลิกเอาจูมาชี้หน้าฉันก่อนเถอะแบบนี้มันไม่ปลอดภัยอะ ริมฝีปากหนาก็จูบฉันอีกแล้วไปพูดอะไรอีกล่ะเนี่ยโอ้ยฉันทนไม่ไหวจูบตอบริมฝีปากหวานขยับตามช้าๆมือของชีเปลือยก็เริ่มอยู่ไม่นิ่งบีบเข้าที่หน้าอกของฉันอย่างหนักหน่วงร่างบางถูกดันไปที่เตียงพร้อมกับจูบที่ไม่ยอมปล่อยฉันเป็นอิสระเลยร่างของฉันถูกผลักจนหงายลงไปกับเตียงนุ่มๆและแล้ว จะเช้าแล้วหนูนอนเถอะนะพี่รอปลุกเด็กๆมันจะตี 5แล้ว โอ้เจ็บไปหมดอะพี่ไปตายอดตายอยากจากไหนมาปวดไปทั้งตัวแล้วไปนอนที่อื่นเลยไป ฉันไล่แขกที่ไม่ยอมปล่อยให้ฉันนอนจนเกือบเช้าไม่ไหวร่างจะแหลกแล้ว ฉันค่อยๆปิดหนังตาที่หนักอึ้งลงช้าๆปล่อยให้ตัวเองตายไปกับความเหนื่อยล้า หลายชั่วโมงต่อมา ลูกของขวัญจะสะดุ้งตื่นเพราะแสงอาทิตย์ที่แยงตา อาการสายโด่งทำให้ฉันรีบแต่งตัวออกมาจากห้องแล้วตรงไปที่ห้องเด็กๆก็เจอห้องที่ว่างเปล่าฉันรีบวิ่งลงมาข้างล่างก็เจอลูกๆกำลังนั่งกินข้าวเช้าพี่ชนที่แต่งตัวเรียบร้อยแล้วแล้วไอ้รอยแดงเต็มคอนั่นไม่ปิดหน่อยเหรอ มา ป้าจำก้าวไม่หย่อยเลยอะ
เอ้ยป๋าขอโทษนะอย่าโกรธเลยนะเซียงเซียงหนูจะนอนต่ออีกนิดก็ได้นะพี่ไปส่งลูกให้เองแล้วจะกลับมารับดีไหมคะ
พี่ชนเดินมาหาฉันที่ตอนนี้หัวฟูหน้ายังไม่ล้างฟันยังไม่แปรงน้ำลายขี้ตายังติดครบ โอ้ยพอเลิกตกใจความปวดตัวจากศึกหนักหนาเมื่อคืนก็เล่นงานอาการลุมๆเหมือนจะมีไข้นี่คืออะไรอะฉันเดินหลบพี่ชนไปหาลูกๆที่นั่งกินข้าวไม่อร่อยเพราะไข่ดาวไหม้แตกจะรวมกับไข่ขาวไส้กรอกก็ทอดดื้อๆไม่มีหั่นสีก็เหมือนจะแปลกไปเหมือนจะใส่เกลือหรือพริกไทย ยาพิษหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยแย่กว่านั้นอีกครับนะเสียงเสียงยาพิษยังหาทางรักษาได้นะอันนี้คือตายไปเลยอะนะเสียงเสียงตัวร้อนจังเลยครับอันจับเข้าที่แขนของฉันทักฉันที่ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวเลยว่าตัวเองตัวร้อนนึกว่าแค่ลุมๆเพราะนอนน้อยเมื่อพี่ชนได้ยินอันบอกว่าฉันตัวร้อนมือใหญ่ก็ตรงเข้ามาอังที่หน้าผากของฉันทันที
กินยาก่อนนะ เมื่อคืนพี่รุนแรงไปเหรอ
เฮ้ยทำไมถึงยังกล้าถามวะ มา เมื่อคืนของขวางฝังว่าแผ่นดินไหวอะน่ากลัวมากเลย ลูกฉันเล่าถึงความฝันเมื่อคืนจนทำให้ฉันกับพี่ชนมองหน้ากันในอารมณ์ที่ต่างกันไป มองหน้าทำไมคะไปส่งลูกเลยไปมันสายแล้วเนี่ย มาวุ่นวายอะไรฉันกินยาเองได้นะ
ไปนอนก่อนไปเดี๋ยวพี่กลับมาไปส่งเด็กๆก่อนเดี๋ยวจะกลับมาดูแลนะ
ไม่มีการมีงานต้องทำหรือไง ฉันมองคนที่วุ่นวายกับฉันด้วยแววตาที่หลีลงก็จะหันหลังกลับ เดินขึ้นไปชั้นสองของบ้านเมื่อมั่นใจว่าเขาไม่เห็นแล้ว ถึงได้คลี่ยิ้มที่พยายามเก็บเอาไว้ จะเป็นแบบนี้ได้นานแค่ไหนนะ ทำอาหารให้ลูกด้วยเหรอ ฉันเดินไปที่ครัวเพื่อจะไปหาอะไรกิน ก็เห็นความพังพินาศ ของคนที่ไม่เคยทำอาหารแต่ก็ยังฝืนทำให้ลูกกิน หม้อที่ไหม้จนตูดดำหลายใบ กระทะ ที่เด่นดังเรื่องไม่ติดกระทะ แต่ก็เต็มไปด้วยคราบแพนเค้กที่ไหม้จนติดกระทะเลย อย่าได้เข้าครัวอีกเชียว สงสารคนเก็บกวาดโคตร ฉันไง ไม่ต้องทำหรอกค่ะ ป้าทำเอง คุณเซียงเซียงจะเอาอะไรไหมคะ ป้าทำให้ ป้าส้มเดินเข้ามาหาฉันที่พยายามกำลังจะล้างจาน ไม่เป็นไรค่ะ หนูทำเอง ไม่ได้หรอกค่ะ คุณเซียงเซียงเป็นเจ้านายบ้านนี้ ป้าทำเองค่ะ ไปเตรียมตัวไปทำงานเถอะนะคะ อยากได้อะไรบอกป้า ป้าจัดการให้ เดี๋ยวนี้งานหายากนะคะ อย่าแย่งงานพวกเราเลยค่ะ ป้าส้มมาพูดแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อ ไม่พูดแต่ก็ช่วยป้าส้มทำนะ แค่ไม่พูด แค่หยิบเท่านั้น หยิบเท่าที่จะทำได้ หนูขอยาได้ไหม หนูเหมือนจะมีไข้นะคะ จบที่ฉันได้แต่ขอยา แต่ป้าส้มก็ยังแถมข้าวต้มมาให้ พร้อมกับบอกว่า ป้ารู้สึกผิดที่วันนี้ปล่อยให้เจ้านายทำอาหารเอง เพราะไม่รู้ว่าทำไมคุณชนถึงได้ตื่นเช้า ก็แหงนะสิ เขายังไม่ได้นอนน่ะ แรงดีแรงเหลือมาจากไหนกันเนอะ ฉันง่วงจนเหมือนวิญญาณจะลอยได้ แทบจะหลับได้ทุกที่แล้ว หลังจากกินข้าวกินยาเสร็จฉันก็แบกร่างที่โคตรจะหนักอึ้งขึ้นบันได เพื่อไปอาบน้ำแต่งตัวไปทำงาน เมื่อเข้ามาในห้องก็ดันไปสะดุดตากับเอกสารของพี่ชนที่ตั้งอยู่บนโต๊ะทำงาน พูดง่ายๆสารแหน่นั่นเอง พอหน้าซองมันเขียนเอาไว้ว่าครีมอะเมื่อคืนเขาบอกว่าเขาจะมีแค่ฉันกับลูก โอ้ย นี่ฉันยังเชื่อคำพูดของเขาอีกเหรอเนี่ย ทำยังไงดีอะตอนนี้หัวใจทรยศมันดัน ชอบสัมผัสจากเขาโคตรๆเลย ฉันเปิดเอกสารบนโต๊ะนั่นแล้วต้องตกใจ เพราะมันเป็นภาพถ่ายของครีมจำนวนมาก ที่อยู่ตามที่เที่ยวกลางคืน กอดคอกับผู้ชายคนแล้วคนเล่า นี่มันสะกดรอยตามอย่างนั้นเหรอ มันน่าตกใจกว่า คือมันมีภาพบนเตียงของครีมด้วย พี่จะยื่นฟ้องครีมนะ ยื่นฟ้องเป็นบุคคลไม่มีประสิทธิภาพในการเลี้ยงดูเด็ก อ้อมแขนใหญ่โอบฉันจากทางด้านหลัง และดึงภาพของคุณครีมที่ถูกแอบถ่ายจากมือของฉัน เราต้องไปเล่นถึงเรื่องส่วนตัวเขาเลยเหรอ เราอาจจะโดนเขาฟ้องกลับข้อหาละเมิดสิทธิส่วนบุคคลได้นะ
อาจจะไม่ใช่เอามาใช้เป็นประเด็นหลักในหลักฐาน แต่เราสามารถถามเอาจากพยานบุคคลจากที่ต่างๆที่ครีมไป ครีมดูแลอันไม่ได้หรอกยายนั่นติดเที่ยว ลูกจะได้อยู่คนเดียวซะมากกว่า นี่ขนาดบอกจะดูแลลูกก็ยังออกไปเที่ยวให้นักสืบได้ถ่ายรูปทุกคืน ครีมเป็นผู้หญิงสายปาร์ตี้ เธอเลิกกับพี่เพื่อไปแต่งงานกับผู้ชายคนอื่น แล้วก็ต้องหย่าเพราะเลิกเที่ยวไม่ได้ ใจพี่ไว้ใจครีมดูแลอันไม่มีทางซะหรอกนะ จะมาเจอก็มาแต่พี่ไม่มีทางให้ครีมมีสิทธิ์เลี้ยงดู ต่อไปลูกจะต้องตามแม่ไปที่ไหนผับเหรอ
ใจเย็นๆ แค่ถามค่ะแค่ถามใจเย็นๆก่อนนะ ฉันลูบแขนคนที่มีอารมณ์โมโหเฉยเลย อารมณ์เหวี่ยงนะเนี่ยไว้ทองเหรอ ฉันพอเข้าใจได้ แล้วพื้นฐานครอบครัวครีมล่ะคะ เขาเป็นยังไง แล้วพวกพี่ไปเจอกันได้ยังไง
ครีมมีพ่ออยู่ที่ต่างประเทศแม่เสียไปแล้ว เธอมีบ้านอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะเราเจอกันตอนไปเรียนที่ม.เชียงใหม่เนี่ย เรียนจบก็แต่งงานกัน แรกๆมันก็ดีมันผิดที่พี่เองใช้ชีวิตแบบเดิมไม่ได้เพราะต้องรับหน้าที่ดูแลบริษัทต่อจากพ่อ เราทะเลาะกันเรื่องนี้บ่อยขึ้นพี่ต้องทำงาน พี่ผิดเองที่ทำกับเขาไม่เหมือนเดิม ไปเที่ยวกับเขาได้ไม่เหมือนเดิมเมาหัวลาน้ำกับเขาได้ไม่เหมือนเดิม
พี่ชนยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เรื่องพวกนี้ยังไงก็เป็นมีดที่ยังทิ่มแทงหัวใจของฉัน แม้ฉันจะเป็นคนถามเอง อยากถามเหมือนกันนะ แล้วเรื่องของเราล่ะ แบบนี้มันก็ยิ่งชัดเจนว่าฉันคือคนที่พลาดมา งี่เง่าจัง ฉันเข้าใจแล้ว ขอตัวไปอาบน้ำ เดี๋ยวพี่จะสาย
พักเถอะไหวเหรอไม่ได้นอนเหรอ ให้พี่โทรลางานให้ไหม
พี่ชนที่พยายามจะเข้ามากอด แต่ฉันดันเขาออก บ้าเหรอ คิดว่าฉันเป็นเด็กหรือไง ต้องให้ผู้ปกครองโทรลาโรงเรียนให้เมื่อป่วยเนี่ย ไม่ต้องไม่ต้อง คิดว่าฉันเป็นเด็กเหรอ
สำหรับพี่เธอก็ยังเป็นเด็กน้อยเซ็งๆคนเดิมเพิ่มเติมคือเธอโตขึ้นเป็นเมียพี่แล้ว
คนที่กวนอารมณ์ยังรักษาข้อนี้ได้เป็นอย่างดีเลย คนอะไรแบบนี้ ฉันเดินไปที่กระเป๋าแล้วควักเงินทั้งหมดในกระเป๋ายัดใส่มือเขา ประสาท เอาไปค่ะ 2,000 แล้วจบกัน
อะไรทำทั้งคืน 2,000 ได้ยังไงพี่ต้องได้ 8,000 นะ อ่ะถ้าจ่ายไวทุกคืนก็เอา
รอยยิ้มกวนปนทะเลนนี่มันทำให้ฉันอยากจะอัญเชิญเจ้าของบ้านออกจากห้องด้วยเท้าจัง เที่ยวโฮสยังไม่แพงเท่าพี่เลย รับโอนผ่านธนาคารมะ ด้านสายชน
น้อยมาซื้อเราทั้งที่ตัวเองร้อนแรงทั้งคืนหิวเหมือนกันเหรอวะ ผมพึมพำกับตัวเองพร้อมกับมองภาพเธอจากโทรศัพท์เมื่อคืนมันดีมากเลยนะเธอเรียกพี่ชนทั้งคืนเลยน่ารักอะ แม้จะไม่ได้นอนแต่กระชุ่มกระชวยดีเหลือเกินฮะ <coughs> เจ้านายอย่าเพิ่งหลงเมียเด็กได้ไหมตอนนี้เรากำลังจะไปประชุมแล้วนะครับอ่ะขอนี่ ไอ้พลที่ยืนอยู่ด้วยกันในลิฟต์พยายามมาเปิดคอเสื้อผมดูเสลอมากผมปัดมือมันออก ไม่ต้องมายุ่งหรอกเนอะช่วงนี้เมียเด็กฉันกำลังน่ารักมากนะฉันว่าเธอมีใจบ้างแล้วล่ะแกคิดว่า ถ้าฉันขอเธอเดทเธอจะยอมไหม เฮ้ย หลอกเขามาจดทะเบียนสมรสได้จะหลอกไปเดทอีกก็คงไม่มีอะไรเลวร้ายเกินไปกว่านี้แล้วล่ะครับ ไอ้พลโธ่กูงอนมึงแล้ว ผมหยุดพูดอยู่หน้าห้องประชุมเพื่อปรับอารมณ์ เพราะวันนี้ผู้ถือหุ้นเรียกผมมาคุยเรื่องที่ผมโดนฟ้องศาลเรื่องการเลี้ยงดูบุตรจากภรรยาเก่า และประเด็นภาพรถของเซียงเซียงที่ว่อนอินเทอร์เน็ต ผู้บริหารต้องมีภาพลักษณ์ของสถาบันครอบครัววางไว้บนบ่า แต่มีประเด็นเรื่องเมียน้อยมันส่งผลเสียต่อบริษัทมากๆ พร้อมนะครับ เลิกคลั่งรักเมียเด็กก่อน กูงอนมึงอยู่ ที่ผ่านมาเซียงเซียงเจอปัญหาเพราะกูมากมายพอแล้ว ถึงเวลาที่กูต้องปกป้องเธอบ้างแล้ว เอ้ย โคตรเท่เลย คลั่งรักสุดๆไปเลยล่ะครับเจ้านาย เฮ้ยอยากหันไปตบมึงจังเลย กระแนะกระแหนกูอยู่ได้ พอเข้ามาในห้องประชุมผมก็ต้องตกใจ เพราะมีครีมนั่งอยู่ในห้องประชุมด้วย ถ้าครีมจะเล่นแบบนี้กับผมบอกเลย ผมเล่ายาวนะ ให้มันจบสวยๆดีกว่านะ
โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้มี NC นะคะเลยสั้นนิดนึง ยังไงคุณผู้ฟังก็สามารถติดตามได้ใน audiobook ฉบับเต็มผ่านทางแม่บุ๊กค่ะ ไม่รู้ว่าตอนหน้าจะเป็นยังไงแต่ที่รู้มันแน่พะยะค่ะ คุณผู้ฟังคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งติ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ